ว้าวันนี้อาบน้ำสายยางนะคะ อันนี้เป็นอาบน้ำช่วงเย็นนะคะ เป็นอาบน้ำช่วงเวลาตอนเย็นเนาะก่อนที่จะพาเข้าไปที่พักนะคะ ก็พากลางวันก็พาไปอยู่ตรงร่มไม้เนาะอาศัยร่มไม้อยู่แถวๆใกล้ๆแถวๆนี้แหละนะคะ แล้วก็จะพาเข้ากับที่พักเนาะพากลับที่พักนะคะ ก็จะพาแวะมาอาบน้ำกินน้ำก่อนเนาะแวะมาอาบน้ำกินน้ำก่อนนะคะวาดจ้า อันนี้จะเป็นแม่วาดนะคะแม่วาดคุณป้าไพลินแล้วก็น้องตะวันนะคะ คุณป้าไพลินอาบเสร็จแล้วค่ะ <laughs> อาบเสร็จแล้วนะคะ คุณป้าไพลินก็อาบเสร็จแล้วนะคะเหลือแต่แม่วาดกับน้องตะวันเนาะคุณป้าไพลินรออะไรคะดูน้องตะวันกินน้ำนี่กินเหมือนเล่นเลยนะน้องตะวัน กินหรือเล่นตะวัน อันนี้เป็นอาบน้ำกินน้ำช่วงเย็นนะคะ ก่อนที่จะพาเข้านอนพาไปที่พักนะคะ อันนี้เนาะโอ้มีการไปขอเอากันนะตะวันอีกนะคะไม่ว่านะตะวันก็กินไม่เสร็จสักทีนะตะวันกินเล่นอยู่ไม่วาดก็ไป <laughs> ไม่วาดก็ไปลองเอานะคะ ไปลองเอาอาบน้ำน้องแม่ว่าจ้า โอเค เดี๋ยวก็จะพากลับที่พักแล้วนะคะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามครอบครัวแม่วาสนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยเนาะไปแล้วนะคะ ไปแล้วคนละทางคนละทาง ปิดน้ำไปคนละทางกันแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ เดินแถวไปแล้วโอ้ยน้ำไปแล้วนะคะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามครอบครัวของแม่วาสนาแฟมิลี่ด้วยนะคะฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ